พวกเขากำลังตั้งใจวาดภาพอย่างหนัก โอ้โห แล้วเราจะเรียกว่าภาพวาดไหนดีกว่ากัน แล้วเราจะมาต่อสู้กัน <laughs> เออวาดโคตรนานเลย เฮ้ย ปักแมน ปักแมน ปักแมนนายได้ลงคลิปเรา เฮ้ย ปักแมน <laughs> คนคนคนทุกคนฮะ วันนี้เพื่อนผมเอง ปักแมน <laughs> เฮ้ย ไงเพื่อน ดูดูผู้หญิงอาเลนดี นี่มาเร็ว โลลิปอป ฮุบ ไหนไหน โอ้โห โลลิปอปของเอง โอ้ มันอันนั้นไม่ตรงโจทย์เว้ย เอานี้ เฮ้เฮ้ไอไออันที่ไม่ตรงโจทย์มันต้องโดน มันต้องตาย โอ้โห เลือก เลือกนานกันใช้ได้จังเลย มาฮะอ่ะสี่อ่ะสามอ่ะสองหนึ่งตูม ยามี หุยโอ้โห ท่านยูมิ ไป <laughs> ไปฆ่ามันตาย เล็งมาเร็วอ้ออ้อ โอ้โห ปังแมนฆ่ามาเลยอ้านั่นแหละ ชีวิตมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละ เฮ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ไม่เอาลงช่องเลยนี่ นี่ห้าสี่สามสองหนึ่งเราอยากวาดภาพบ้างอะ ศิลปินที่เลือกคือ รีท่านรีกับอีอิกิรีกับอีกิจะชนะไหมมาดูกัน ระหว่างรอนี่ปักแมนอยู่นี่นะ <laughs> ปักแมนดูปักแมนที่ไปรวมร่างกับคนผู้หญิงแล้ว เอ้ย นี่ ไอคนที่เข้าแข่งขันนี่มันดูหน้าต่อยใช้ได้เลย เรามาดูกันว่าไออ่าเดี๋ยวนะโจทย์ผมเพิ่งเห็นว่าโจทย์กับมันแปลว่าสำคัญ เฮ้ยถ้าผมวาดนะนะผมจะวาดแม่เพราะว่าแม่เนี่ยสำคัญมากแต่พวกเขาจะวาดอะไรที่มันสำคัญกันอะไร บ่อนไหน ชื่อเนล เอลเอล โอ้อ่านไม่ออก <laughs> เป็นเป็นคนลาวก็เกิดมาโอ้ไม่ใช่เป็นคนไทยก็เกิดมาอย่างนี้แหละ ใช่ไหมปักแมนเนี่ยปักแมน ปักแมนเป็นคนอีสาน คูณสองอัญมณีโอ้โห ใครที่มันซื้อจะบ้านรวยมากเลยนะทุกคนคูณสอง อันนี้เพิ่มรายได้อัญมณี คุณอย่างถาวรโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเร็วสำคัญเดี๋ยว สำคัญก็คือกุญแจเหรอฮะ ผมผมไม่เข้าใจฮะ อี เอาแบบนี้ดีกว่า สำคัญคือกุญแจ What สำคัญคือกุญแจ กุญแจ ไป ทรีโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าไอ้พวกนั้นมาโดนลุม ขอโทษด้วยปักแมนเราจะฆ่านายตายเออ อ้าอ้า ปักแมนอยากฆ่าเราตายเลยเราขอโทษเราขอตัดคำพูดนะ อ้าเราฆ่านายตาย ปักไอ้นี่ไอ้นางสาวเออนั่นแหละท่านยูมิโอเคท่านท่านเคมดมวย เย้ชนะเว้ยนี่เต้นเต้นลำเลย <laughs> ถ้าเต้นลำโคตรน่าเกลียดอะ เอ้ยปักแมนปกติจะพิมพ์คุยกับเราฮะ ทำไมเขาเขาไม่เขาไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยเขาให้เราวาดแกะ นี่แกะที่ สวยสมบูรณ์ ต้องเป็นอย่างนี้ นี่แกะ แกะ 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 ดูดูแกะ แกะ แกะดูดูแกะฮะ I I love you I I love I love you you นะคนดู I love you นี่ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้โอเค เฮ้ย ดูโคตรเทพเลยโอ้โหแกจะรอดไหมเนี่ย ขอให้ภาพวาดตรงข้ามมันกากด้วยเถิดเอ๊ะเอว อะไรวะเนี่ย อิวเรามีเวลาไม่มากแล้วอิว <laughs> ดูดูแกเราดิอิว I love you ภาพวาดไหนดีกว่าแกะ โอ้โหภาพวาดเราเออนั่นแหละภาพวาดเราดีกว่า ฮะ ภาพวาดเรายังไงก็ดีกว่าเว้ยเพราะเรานั้นเป็น bad boy โอ้ไม่ใช่เราไม่ใช่ bad boy ฮะแต่เราเป็น smart boy ผู้ ผู้ชายผู้ชายสุดฉลาดที่วาดรูปอะไรก็ไม่รู้ที่มันแกะบอกว่า I love you I love you ไว้บอกโอ้โหดูดิ <laughs> ดูดิ I I it dead a whole sheep คืออะไรวะ It dead a whole sheep It dead a whole sheep คืออะไร It dead ทุกคนฮะ It dead a whole sheep คืออะไร โอ้แป๊บแป๊บนะทุกคนขอขอเวลาแป๊บหนึ่ง It ขอถาม ChatGPT ก่อน It dead a whole sheep คืออะไร โอ้โห ทุกคนฮะ มัน มันให้อะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> It dead a whole sheep มัน มันคือแกะสุดพิเศษเหรอ เฮ้ย It dead a whole sheep เดี๋ยวเราต้องไปย้อนทีหลังฮะ It dead a whole sheep มันคือคำถามในหัวเรามาก เฮ้ย ปักแมนเราเชื่อนายว่านายน่ะวาดระฆังได้สวยกว่า เขาแน่นอน เห็นไหม เขาชื่อว่าเอเลียน <laughs> เอเลียน มันคือเอเลียนนะเอเลียน เอเลียน โอ้โห หน้า sigma boy ฝาแฝดกับเองปะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ฝาแฝดฮะ อันนี้มัน sigma boy แบบจัตุรัส อันนี้ sigma boy แบบ แบบ sigma ของแท้ฮะ <laughs> เราไม่ชอบจัตุรัส เฮ้ยเดี๋ยว ใส่ชุดอะไรอะโอ้โห ไม่มีหน้าอกเลย โอ้โห ผมไม่นับ ผมโคตรนับถือ Roblox ฮะ มันเซ็นเซอร์ได้โคตรเนียนอะมันไม่มีหน้าอกผู้คนฮะ โอ้โอ้ราคา <laughs> ภาพวาดเด็กอนุบาลอิวแต่เราเชื่อในตัวเพื่อนเรา นี่ระฆังเอ้ย ดูระฆังมันดีเราจะชนะได้ไงวะ แถบตรงข้ามมันโคตร skibidi เลย แต่เราเชื่อเพื่อน ในตัวเพื่อนเรา เราเชื่อในตัวเพื่อนเรา สุดอนาถเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอ้ปักแมน ไอ้ปักแมนทำอะไรลงไปว่าเราไม่ควรเลือกทีมนายเลย เออเอาปักไอ้ปักแมนอ่ะฮึกไอ้ทำให้เราตาย <laughs> ไอ้ปักแมน ปักแมน ไม่ได้ <laughs> ส่งอีโมจิให้ปักแมนเลย ศิลปิน โอ้โหดู โอ้นี่มันฝาแฝดกันเลยนี่หว่าเขานี่เขาชื่อว่ายูมิกับท่านท่านอะไรขอซูม กับไอดูไอดู นี่เราไปร้านขาย โอ้โห ร้านขายยา อิวซื้อ Robux ทางนั้นไม่เอาดีกว่า วาดยากวาดระฆัง ต่อไปเขาต้องวาดดวงจันทร์โอ้โห โอ้โห ช่างน่าซาบซึ้ง <laughs> ร้านขายยาอย่าไปซื้อเลยยาบ้า มันคือยาบ้า เนี่ยมันคือยาบ้า เอะท่านท่านปังแมนมันคือยาบ้า เองได้ซื้อมาป้าขอถามหน่อยนะ <laughs> ทุกคนฮะรู้ไหมผมทำอวตารให้ผมเป็นอย่างนี้ยังไงทำไม เพราะผมนั้นเกลียดเบคอนยังไงล่ะ ตอนผมตาย ผมจะได้สะใจว่าเบคอนของตัวเราตายแล้ว มันอาจจะฟังดูงงแต่ช่างมันเถอะ โอ้ดวงจันทร์โคตรสวยเลย โอ้โหดวงจันทร์มัน โอ้ แต่เราขอเลือกอันนี้ละกันดวงจันทร์ดวงจันทร์ที่ลงสีดีกว่าดวงจันทร์ที่ไม่ลงสีละวะ It that a whole sheep มาอ่ะสามสองหนึ่ง เออเออ เออ เยอะสู้ตายเว้ยเราจะสู้ไอ้ใครที่ตายก่อนสัวสัว นี่นี่เราจะฆ่าปักแมนตายฆ่าปักแมน ไม่ได้ไม่ได้ โห ดูไว้ นี่คือกระบวนท่าที่ทรงพลังเออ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  ปักแมนจงฆ่ามันปักแมนตายอย่างถ้าเราตายอย่างน้อยเราก็ฆ่าอ้าวเราฆ่าปักแมนตายไม่ได้ มามันสวยตรงไหนวะไอ้ดวงจันทร์ที่ไม่ลงสีอ่ะ เออ โอ้ โอเค โอเคฮะ รอศิลปินจะวาดเสร็จเฮ้ยเราสามารถวาดเองได้ฝึกซ้อมฮะ คือการฝึกซ้อมอันแท้จริง เราจะฝึกซ้อมวาด ฝึกวาดอะไรดีวะ ขอเป็นกล้องกล้องโอเคเราจะฝึกวาดกล้องอะนะ นี่นี่กล้อง กล้องพิเศษ <laughs> กล้องกล้องสำหรับรุ่นรุ่นแม่ทาทายะหนัง อาชีวเทพ นี่ดู ดูกล้องโอ้โห ไอถ้าถ้าผมเอาวันนั้นลงแข่งอะนะ ผมผมไม่รอดแน่ไอ้ปังแมนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอ้ปังแมนกดกดกดใส่ปังแมนเลย นี่กดโอ้ ไอ้ปังแมนเราโกรธโกรธสุดหัวใจไปละ <laughs> นี่ปังแมน อะไร ฮ่า เดี๋ยวค่อยดูไอ้ปังแมน โอ้กล้องกล้องคาเมล่า ดูเอาไว้เราจะเลือกอันนี้เราขอ แต่เราเชื่อก็เชื่อว่าปังแมนจะเลือกอันนู้นนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิปังแมนยังไงก็ต้องเลือกอย่างนี้เพราะมันสวยกว่า จริงไหมทุกคน ใครใครสกีบิดี้บ้างเนี่ย ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไอ้ปังแมนเราไม่อยากร่วมมือกับมันเลยมา คอคอ มันหนีอ่ะ คอ คอคอดคอดฮอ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  เราต้องเป็นคนฆ่ามันเออเอ้ยไม่ได้ฆ่ามัน เออเออ เออเต้นท่าอะไรวะเนี่ยตูดตูด แคปไม่ทัน โอ้โหเราก็เราก็แคปไปแล้วอะดิ ทำไงได้ เออท่านท่านนำ กับท่าน ท่านนำกับอาอายะ แก ไอสูบกัญชาหลังบ้าน แกจะต้องรู้ว่าประเทศไทยน้ำมันเสื่อมเสียไม่จริงไม่จริงอะ ประเทศไทยน้ำมันสกิบิดี้ แกต้องมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา ดู เนี่ยพื้นฐานอะไรอยู่เนี่ยแรงโน้มถ่วงต่ำ การแข่งขันพิเศษไม่เข้าใจฮะ แล้วอะไรคือมินเทนเอา เอาอะไรอ่ะดูเหมือนจะมีคนฝ่ายตรงข้ามออกนะ ไปต่อ ไป อะท่านอายะ วาดบางสิ่งบางอย่างตามพร้อม อ๋อตามความคิดใช่ไหม นี่เราจะวาดอันนี้ ก่อน ที่พระเจ้ายังยิ้มแฉ่งให้พวกเรา ก่อนที่พระเจ้ายังยิ้มแฉ่งให้พวกเรา คืออะไรก็ไม่รู้เราวาดวาดอะไรโคตรปัญญาอ่อนเลย <laughs> เราวาดอะไรโคตรปัญญาอ่อนอะ ดูดูดูเย้ พี่ต้องวาดสวยโอเค ขอบใจสำหรับคำชมจากปาร์คแมน I love you เออ I love you <laughs> นี่ดู แล้ว <laughs> วาดสวยแน่นอน อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอออะไรอ่ะมันบอกว่าวาดภาพตามพร้อมของคุณนี่ เราไม่เข้าใจฮะทำไมทุกคนถึง อย่าไปเลือกอันนั้นมันเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อ เออไอไฟจราจรน่ะเราไม่เข้าใจทำไมตอนแรกมันบอกว่าตามพร้อมของคุณแต่อันเนี้ยมันบอกว่าไฟจราจร แต่อันนู้น มา เฮ้อด้วยการวาดไม่ตรงการวาดที่สวยกว่าและตรงโจทย์มันคือกะการการที่มีทะการเทศะที่เข้าบ้าน ตูมลองฆ่าเขาตูมตูมเฮ้อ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  ปุ่ม เฮ้ย ไม่โดนเอ้ยทุบมันไม่โดนเอ้ยเอ้ย มันไม่โดนครับทุกคน โอ้ ทุกคน เอ้ย <laughs> ดู ดูเอาไว้ทุกคน นี่คือศิลปะการต่อสู้ที่ยาวนาน ทุกคนฮะออม เอ้ย เราฆ่ามันได้แล้ว โอ้บ๊ายบายทุกคน เราต้องไปกันก่อน